เ,เรื่องแรกนะคะประชุมคอรมอนะคะคอรมอเห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอในการจัดงบประมาณนะคะรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2568งบกลางวงเงิน2,049.69ล้านบาทค่ะเพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่รับความเสียหายจากอุทกภัยและปฏิบัติจำนวน17จังหวัดนะคะได้แก่เชียงรายแม่ห้องสอนเชียงใหม่พะเยาลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทยัยเลยภูเก็ต ยะลาพิษนุโลกอุดรธานีหนองคายและกาญจนบ,บุรีค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาของถนนนะคะที่รับความเสียหายส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ที่ใช้เส้นทางค่ะเรื่องที่2ค่ะคอรมอเห็นชอบตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอค่ะเรื่องของการขอความเห็นชอบกําหนดให้เดือนพฤษภาคมของทุกปีเป็นเดือนแห่งสุขภาพใจไม้มันนะคะภายใต้แนวคิดสุขภาพใจเป็นเรื่องของทุกคนโดยกรมสุขภาพจิตจะมีการดําเนินโครงการร่วมกับ เธอขายใน4ประเด็นหลักดังนี้ค่ะเรื่องการลดการตีตานะคะทางสุขภาพจิตการสร้างความตระหนักรู้การเข้าถึงบริการสุขภาพจิตและการสร้างพื้นที่ปลอดภัยค่ะเรื่องที่3ค่ะคอรมอเห็นชอบตามที่คณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยว เสนอแนวทางความร่วมมือการจัดทำแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025โดยขอให้ทุกหน่วยงานได้ดำเนินการตามแนวทางที่รับมอบหมายเพื่อให้ภาคการท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่จะเพิ่มรายได้แล้วก็ช่วยพยุงเศรษฐกิจของประเทศค่ะในช่วงในช่วงที่ต่างประเทศก็มีความผันผวนนะคะโดยมุ่งเน้นการบูรณาการ พันธมิตรทุกภาคส่วนในการเตรียมความพร้อมเพื่อต้อรับนักท่องเที่ยวนะคะได้แก่ด้านสายการบินด้านโรงแรมที่พักร้านอาหารบริษัททัวร์ด้านห้างสรรพสินค้าและร้านค้าด้านระบบขนส่งมวลชนสาธารณะและด้านอีเวนต์ค่ะ